แล้วไม่รู้ว่าใจติดจนตั้งปีที่มากองเลยนะไม่รู้ นี่กูก็จนมึงก็จนไอ้โต้ก็จน มึงใส่หน่อยที่ได้จนจิบให้ จิบให้เปลือ กูกูเปลือนี่จัง จิบไม้กับจาง ร้อยจางทำไรมึงอะ จางหลักรุ่น ต้อมหมบลือที่จางหลักรุ่นนาบ้าวกูเลี้ยงจางเนี่ยจริง ก็ทีนี้กูวันนาบ้าวไปหลักไม้นะกูตีตามนาบ้าวเลยนะ เฉยไม่รู้นะอ๋อกูได้เดินตามจางมาจากก็เห็นกูตามจางก็หวานไอ้นู่นนู่นยังจางกูได้อืดเลย อ่อนเออ ที่งั้นในวันนั้นก็มาหลักไม้ที่ข้างบ้านเราอัน ก็มาหลักไม้ที่ข้างบ้านมึงเออ ก็ทีนี้นะร่วงว่าในลำจางไหนไอ้นู่นนู่น ว่านู้นว่าลำจางนู้นเจ้าเรือนเรานู้น มึงจ่ายก็ลำจางกับเจ้าเรือนมึงเออ ทีนี้คนมันแรงเจ้าเม็ดเจ๋งเออว่าโดดโดดบ้าอาในนู่นบ้าในนู่นนู่นก็เจอจางแล้วไปเลยจางไอ้นู่นนู่นก็ดีว่า มันเช้าวันจริงคนมากลักกลัก มาทำไรมาเรียจาง มันเบิดว่าตัวมันดำไหมเบิดแล้วก็เล่ไม่เห็นจางกว่าก็บูปลกว่ารู้ว่าก็อีว่ากูบูปลกเปล่าแล้ว ยังตำเปลือกก็กูจุดตั้งเปล่าก็แล้ว กูจุดตั้งเปล่าแล้วกูซัดไปหน้าจางนั่นเนี่ยว่ามันแจงแจงคนได้เล่จางเกิดแม่มจางมันตกใจกับตั้งเปล่ามันแหล่นเร่นกูเนี่ยแจ๊กแจ๊กเลย แล้วใจรุ่นมึงได้เนียนกำลังจ้างไว้กับโซ่รุ่นเนื้อเลยเออ โอ้เออจริง แล้วมึงใช้ได้จนโอ้แจง แล้วใจที่แกได้แจงอ่ะ กูต่ำบ้าไปมาไอ้นู่นเลย ปั้นเปลือ คือโปแกตั้งเจ้าตีนี่ เจ้าเตะเจ้าเตะว่าหน้า แกต้มไก่ตั้งไว้ตัวไว้ตั้งเจ้าเตะแต่กูลบมาแต่ลิง ไม่รู้ว่าเคยร้อย กูกินซะเลย กินกินกินเคยจะเออโปแกด่ากูว่าหน่อยเออว่าด่าครับ ไอ้เปรตนี่มารู้เรื่อง ลบมาแต่เลงตึงแต่เตมาทำไรมากินเคยตั้งเจ้าเทจะละ ด่ากูวับนึงกูไม่เล่งเลยดิ กูไปอ่ะเคยมาตั้งไว้ตัวนึง อ่ะเคยมาไอ้ไม่เออ กูว่าเคยมาตั้งไว้ไอ้ไม่ตัวแกต้มไม่เอาไปตั้งเจ้าเทเรียบร้อยเม็ดแต่ว่าดูนั้นข้าวมันทองแล้ววัน ข้าวทองข้าวทองแล้ว ก็ที่นี่น้ำมันข้าวหน้า บอกกูไอ้เตงเออ ไปกุดน้ำจองหน้าที่ที่โลกข้าวทองแล้วโลกเออตัวเดียวมีเปื่อยเสีย กูแล้วเรื่องไรมาใจกูล่ะ บอกว่าไม่ใจมึงเลยใจกับกูใจเจ้าเทนู่นเลย จอยเหยียดแม่มกินเกินตัวตัวทำไรมั่ง พอแกเกลียดกูแกขึ้นหนูกันยิงกูปัง กูเกลียดเกลียดพอกูจับได้เอาลูกลูกดินกูสัตว์ปอตึงพอยิงกูนัดหนึ่งปังกูล็อกได้เหยียดแหม่มโตกับหัวยาเหยียดแหม่มแจงกูตั้งรุ่นเดียนเนี่ยจีบ้ายหลายเกมเนี่ยก็ว่าปอแม่นี่จะเอาจิตเอาใจมากสักนิดหน่อยเราปลัดเปลี่ยงปอแม่แจงละจัดติดปากมึงเชื่อไหมอ่ะนี่กูทำกินไม่เกิดหลังจากปอแจงแล้วอันนี้มึงเปลี่ยงกับปอแจงเออแต่กูเนี่ยเจ๋งน่าเอ็นดูกูไม่ใจจีบ้ายแต่แต่รุ่นเนี่ยนะเจ๋งรู้อ่ะว่าแม่อยู่ในรุ่นพ่อแม่มึงอยู่ในรุ่นกันเออวันเดียวจ้างลากันรุ่นโอ้ใจกับแม่ตายแล้วแม่มันตายจิบไม้กันไม่ใช่มันตายไม่ใช่จิบไม้เพราะแม่ตายแล้วมันจิบไม้กับว่ากูป้าแม่ไปก้าววันในวัดป้าแม่มึงไปก้าววันในวัดเออว่าคนไปกันจังเจี๊ยจริงเออก็ว่าเออไอ้นู่นหน่อยไม่อ้อนทำมันเลยอ่าไอ้นู่นหน่อยก็ไม่ไปไปกันเต็มวัดคือก็เอ็นดูมึงกันนะเออแล้วคนไปงานต่อยกันแต่กูต่างงานเอาแล้วเจ้างานมาได้แต่ตู้เปื่อนต่อยกันกูด่าแม่ก็อ่ะเจ้างานมาได้ด่าแม่บ่มาอ่านแล้วบ่มาอ่านแกแตกแม่มได้ที่มากรักกรักก็มาทำบุญในเปรย์เด็ดดึงทำบุญพี่มึงrồi àเต็มอยู่ในโรงเรียนกับโรงครัวที่หนูก็ไปที่น้อยที่ไม่ก็ไปอีบทำบุญก็ไปอ่ะกินเจ็ดเดี๋ยวเดินเจ้ยอย่าว่าข้าวแก่ปั้นเล่ไม่ปั้นเล่กลัวนั่นนั่นนั่นนี่ทำบุญเด็ดตั้งอยู่ข้างพอแน่นไม่ใจหลังหูกูเกลียดกูนะกูว่ามดจ้ำตัวไรไรจื้อในในในได้ตรงไรเลยกูเปิดเครื่องเจียงกูตั้มแม่กลัวนี่ด่าแม่กันได้ละใจด่าแม่ก็ด่าแม่บุมาอันกูตื้อว่าเครื่องเจียงกูเจ้าเองกูเปิดกันเจ้าไหมกูตื้อไม่กันตึ้งกูแรงเลยอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มาอ่านผมตั้งไรข้าพเจ้าดีใจที่ตันมากันปลอมเจือนก็ว่าปลอมเปลี่ยงเออเปลี่ยงกับเจือนปีกับน้องเล่งเจือนมั้งเล่งเดี๋ยวเปลี่ยงเล่งอ่าข้าพเจ้าดีใจที่ตันมากันปลอมเปลี่ยงกลัวที่ตันจะไม่ได้รับประทานอาหารกันมากันแล้วก็ก้าวไปในโรงครัวเม็ดเลยนะอย่าล่องกว่าได้ยังรถไปรับโป๊รุมากันจอยกินกันนะจิ๊บไม้กวดตุ้งปฏิกที่ตันตื้อมาแล้วเจิญตันหลักแกงคนตุ้งกับแล้วเจ้าหันมาได้ประกาศให้เขาหลักแกงคือจะไม่ประกาศคือกับมันหลักแล้วนี่หยัดแม่มิวกุ้งแกงตุ้งตุ้งหลักดินมึงกินกันนะโหอันเออกว่ากินกันนะจิ๊บไม้กินไอ้มันจันจูเออกินไอ้มันหัวจูกินไอ้กูหยัดแตดแม่มสัตว์กูเปลือเดียวหยัดแม่มควันเม็ดต่างปากเนี่ยอ่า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 มิดปาก กินข้าวนอโตละหาปลาให้เปื่อนหนับควัน ตกจัดก็ได้แต่ปลาควันนักหลักหลัก กี่จุบยา ตกจัดกับกี่จุบยาเอ็นควันนักกันมันจัดมาตั้งเด็กเกี้ยกันเออเออเออพอได้ กูเชื่อ อันนี้กูเชื่อเพราะว่ากูเคยมีประสบการณ์ ประสบการณ์แรงหลายตัวคือกูเคยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันซ้ำคนนะ พ่อแม่เจ้าก็กู พอเพื่อกูอีกเดียวพอหลักลูกชิ้นกูเดียวสองหน่วย พอมึงเออ ว่าโอ้ไอ้เปรตนี่เรื่องหลัก ไอ้เปรตนะไอ้เปรตพอ กูช่วยเกียบก็ได้กูตีปอบเปียเดียว จับเกลือกจะตายโต มึงกี่ผมมึงกับเก็บกินก๋วยเตี๋ยวอ๋อไม่เก็บเราซ่องรอนี่อ๋อ เออเออกว้างได้กว้างได้ที่มีแม่แกโกรธกูเลยติง แม่ก็ว่าอ๋อไอ้ต้นนี้มารู้เรื่องไรมั้งไหม เออปลาก็เหลือกแล้วตานก็บวชแล้ว บวบวชตานเออว่าแกควร ตาก็เหลือกแล้วตานก็บวชแล้ววะยังตีผอมมันเลย แม่แกเครียดกูเลยว่าแม่เราเก็บเมียพอ โอ้เมียแม่รู้เมียแต่พอเออก็ได้เดี๋ยวกูไม่คืนกูซื้อได้ทีหลังอ๋อนั่น ทีนี้แม่แกโกรธได้ว่ากูไปตีพัวแก แกโกรธกูแกช่วยวันไหนดีตีได้แกสัตว์กูตีเดียวนัวไปกวนโรงพยาบาลเนาะ ปะ ว่าไหนดีพี่เจ้าน้อยเดี๋ยวไปกวนโรงพยาบาลเจ้าจิตนี่นู่นแต่ว่ามันปิดเดี๋ยวเดี๋ยวซักเบื่ออินนะเออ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 ควังได้ ตายโอ้ เดี๋ยวนี้เลยอีกิดแกปนากันปลื้มต่ำและต่ำได้คือตักจิ้งเดียวหน่อยไอ้ปวดได้เบียร์ใจมั่งเด่มไม่เตะแดกได้ละเด้ กูไม่รู้จำได้เลย ปันนี้ว่า จำได้หัดนั่ง โอ้จะหัดนั่งแกนได้กู แต่ไม่จำยาไม่จำไม้หัดนั่งกูโบกไว้อายากว่าดูร่าน ดูร่ารำเป็นว่าบทเป็นหยัดแม่มจบ แต่นั่งว่าบทเป็นแล้วเจิดรูปเป็นแล้วไม่จบนั่นวิจานั่ง กูบอกเอาไว้ นี่ไม่ใจว่าอีบอกคนนู้นคนนี้บอกตัวเองกันบอกน้องๆที่กำลังอยากที่จะเล่นนั่งกันเราควรศึกษาไว้ วันหนึ่งควรจะให้เวลากับนั่งตะลุงสิบนาทีเหมือนที่ท่านอาจารย์ปลอมได้ว่าไว้ เอาเวลาให้มันจักอิด วิจานั่งไม่จำอายจริงปลำปะตะบุว่าบทไม่เป็นได้หรือ แล้วมึงว่าเป็นไหม ควรเกินได้แต่ว่าไม่รู้จับไหมมึงทำไรถ้ากุยยัดนั่งกูรำโดรา มึงรำโดราเออ แล้วมึงเคยรำอ๋อกูรำโย ยัดแม่มโรโบโดราเป้หน่อยเออมึงแรงมือแดงแดงแดงอ่ะบ่แดงก้าวหน่อยต่ำใจตายาน อำแดง ก้าวไหนออกนอก แล้วแล้ว แล้วมึงทำเป็นโดราโอ้ กูรำโยแต่เด็กเด็กจะไม่ตรวจจุ่ม กำลังดังโดราเป็นกำลังดังไงกูวัดแล้ววะ นี่ว่างนี่กูโยโรงปอกแกจบนี่ โรงโดราจบเออ อ่อนนอน ฮัดปลอมไม่นั่งตุง โอ้นั่งตุงนี่ฮัดนั่งฮัดโดราแล้วอ้าว ปลามีเล่นโดราไอ้พี่อัน แต่โดราแม่เล่นเลยโอ้ พี่ แต่อันเนี่ยกูยอมรับปีกูคนหนึ่ง ใช่อะปลามีเล่นโดราโดราเล่น อันว่างนี่ได้เป็นไหนวะอะไรวะ ก็แล้วนั่งเอกอ้าว ตุกจัดตันปะนั้น มึงว่าเป็นบทโดราโอ้ โอ้ดึกเงย แม่นาปนาโปนาตวดนาปะ ดนรถไกวนาแม่ม โอ้ดึกเอ้ยดึกดื่นว่าเตียงคืนคนหลับนะกันหมดแล้ว ยังเหลืออยู่แต่เหลือแต่ลูกยาว่าหนังกาสัตนาอยู่เจวเจว หนังกาสัตนาอยู่เจวเจว ว่ากลางดึกคนหลับมาลับกันหมดแล้วว่าลูกแก้วจะรำไม่เคยดูละน้อง ยกขึ้นเวอน้องมาแต่งง่ายเลือกลากมารำใจกามากใจกาพลู ก็ดึกแล้วลูกรำรำไม้ก็ดูรำไหวราดกลูกันตัวนา ทำเดปันนาไปข้างตกเดเดปันนาไปข้างตกพลัดลงอีควักอันดอกอาบิลจ้า ไปข้างตกอัปสนาลงอีควักอันดอกอาบิลจ้า อีควักมันดอกอาบิลจ้าจัดได้ให้รับเจ้า กูไหวควังไม่ใจไหวรับ เออปันนาไปข้างตกอัปสนาลงวีวักอาวักอาบิน หยัดแม่เมียวกูได้ฮักเข้าไปตู้อยู่ตี ป้าตีไม่เหลือง นกบินจ้า <laughs> ได้แล้ว แล้วมึงอีตำปลือเล่นนั่งอ๋อกูแก่นได้กันนะ กับนั่งโอ้ ลูกที่อาจารย์ดวนเหมือนเนี่ยกับนั่งหลอบปะ เทียบอาจารย์จะโอ้กูอัดมานาน กูโย่เด็กตรวจเตรียม กับนู ตรวจกูโย่ตรวจเตรียมว่างั้นกี่สิบปีเออ แล้วมาโยกับอาจารย์ด้วนเจ้ที่ปีว่างนี่กูมาเจียวอาจารย์รงนี่แกได้ตามที่ปีแล้วอันเบิ่มแกรอยแล้วรอยเลือแล้วเลยเปลี่ยน อยากแหมเต็มหมอ สามตบ เดี๋ยวอ่านเกินได้อัน ในว่าเลยที่ เราป้อมไหนนั่งหน่วยมาแต่ไกลมาได้กวาก ละนอกเสียแต่ลมแปก ละก็ไม่รู้อีกวากไร ยว เอาแล้วเหล่าบอกว่าแล้ว มาดัง ละทรัพย์สินเงินทองก้องนอกไก่เทงนะกูไม่สนใจอย่างเต้าใดใกล้เม็ด ละตอนนี้ไม่แต่เดียว กูเจือยัน ละนายนั่งอย่างนุ่งผ้าตุ้งไรอีกอย่างง่าไม่เสื้อ มันเลือเจือจนปลือ ละนั่งหนุ่ยจนดื้อเกี้ยว ควันปุ้งก็ ละจับที่นันทองก้องนอกไก่กูไม่ใจเกี่ยวไอ้กันจีเตียวและนั่ง ไม่ใจว่างเหี่ยวตัง มาประสบพบกับยาเตือนรัด ละโตไม่มัว ขึ้นมารงไงแล้ว แต่ก็ว่าว่าสิ้นน้ำใจ ละพาไปมอกใส่นาง ว้า แล้วก็บล็อกตีนต้มลมไปตำกลางวัดแต่โกนางไปข้างหน้า สักว่าพ่อ ปะมันตั้งตัวเร็วลัน ไอ้ตีนมูเด็กวันเย็นลุงรอเบอร์นั่งเอ็นแล้วแรงแป้วแป้วเกรงใจจัง ไอ้นี่นั่งอีก็ ตำไรงะราดนั่งเลย นั่งใจเอาราดโนตีนมูเต้นอ่ะ แล้วตันจะปาบใจดีแรงกูไม่ใจแกล้งยอโลโกเราก็ใจดี เก็ดแหม่มพลีกันสักคืนปักดา ละแต่เบียเบิกรองก็ใจหายโบไปแป้งแกล้งใจแรงบโยชน์เลย ละจันก็ใจสักสองหมื่น มากแรง อวยพรเจ้าภาพมั่งเลย เลยตันเจ้าภาพทุกโกเป็นโยยืนได้โจดจืนโจกช่วย รวยกันสักที แล้วแต่บ่เราซ้ำคนจนมีน้อยจนเด็กตีนเต่าคว้าโอ้ย กูจนจนม้อยสองสี่ เกกปลัด แบรม ต่ำมันเด็ก เออเจ้าของบ้าน อะอะ เชียงเคย นาวาก็มารับนั่ง เจ้าของบ้านบ้านนี้บ้านหนูนุ้ยหรือเปล่าคะ มันเลยกับตีนี้บ้านในหนูนุ้ย มันนะแต่หนูนุ้ยไม่โย โซยี่หลานเกิดแม่เพื่อก็มาตวงขาเล่าไรไรหลืออยู่ ไม่แต่มันโยนี่ไม่รู้มันไปนั่นจะไล่วันแล้ว ก็โตดเคยอะครับ ฉันกาหลงค่ะ กาลงไหนอะ ก็กาหลงลูกสาวกำนันนะคะ โอ้กาลงลูกสาวกำนันขึ้นมานั่งบนบ้านละนะอีไปไหน ก็มารับหนูนุ้ยมารับแท่งค่ะ อ่าเจ็ดมันก็มารับเดี๋ยวโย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 กันก็มารับโย เหมือนมึงแร่แร่แร่เก๋จะอัดตึงดังเลย มีคนมารับแล้วอยากไม่ไม่นานดัง ก็ไม่รู้ก็รับโดรามังมาไม่รู้เอ๊ะขึ้นขึ้นมาหนังบนบ้านนะครับมามาจ้ะมาหนังบนบ้านนี่มามาหนังบนโซ่กว้านนี่โซ่กว้าแม่มึง ตาดปืนยังอยู่กลุ่มไม้อู้ละโซ่กว้า ขึ้นมากับขึ้นขึ้นมาต่างได้ยันเออตันเล่แป้นด้านแต่เรียบนอกจานแต่เลียดปูนไว้หญ้ายางนะ เราเลียดไม่ไว้ว่าฮักแล้วเด้ ปักบอก หวัดดีค่ะ หวัดดีครับ หวัดดีหนูนุ้ยหวัดดีเท่งเออหวัดดีครับ หวัดดีนะคะโถ ไหว้สาตัวก็ปะ ไอ้ตุ้มเป็นเกา อ๋อเด็กไหว้เราเตื้อไหว้สา ก็น้องกาลงมาก็จะมารับหนูนุ้ยรับเท่งค่ะ ก็ก็ก็รับโดรากัน ตามเลยที่ก็รับโดรากันไหม
เฮ้ยอย่าน้องนี่มารับโดรากันไหมครับ รับเก่งกันไหมครับ
แล้วทำไมที่เสียงมันไปเลยคะ เสียงเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ
คือผมไหนนั่งเสียงเองครับ ก็มังเล่นหมาก
ก็พาทั้งหนูนุ้ยพาเท่งไปด้วยอ่าทีนี้ก็เอาตั้งนั่งตั้งดูราไอ้โต้งไปไหมไป ไปทำได้ไปรับเพลง ไปรับเพลงโดราเออ จับเด้อกูตดลงอีกวักกระนกบินจ้ากูเกตปลัด อันน้องกาลงนี่รับไปอ่านไรกับ ก็หนูน้อยรู้ข่าวอะไรบ้างหรือคะ ก้าวไรกับไม่รู้ที่ ก็เมื่อคืนโจรขุนทุ่งมาขอข้าวสารบ้านกาหลงค่ะ อ๋อที่คืนบ้านน้องกาหลงนี่โจรขุนทุ่งมาขอข้าวสารค่ะ แต่ มาขอคุณพ่อแต่คุณพ่อไม่กล้านะคะ กาหลงเลยรับอาสาที่จะไปส่งให้ น้องกาหลงรับอาสาที่จะไปส่งเสบียงอาหารให้โจรค่ะ มันขอเสบียงอาหารถ้ามันไม่ขอถ้ามันเราไม่ให้เนี่ยมันจะเผาตำบลกระทุ่มรายค่ะ มันจะเผาตำบลกระทุ่มรายเลยค่ะ กาหลงรับอาสาจะไปส่งแต่กาหลงไม่มีเพื่อน ก็เลยมาชวนหนูนุ้ยชวนเต้งตลอดจนถึงโถ ไปช่วยแบกข้าวสารไปให้โจรหน่อยค่ะ โอ้เจมารับนี่คือรับไปช่วยหาบข้าวสาร ก็ถูกต้องค่ะเออไปเจงไปอำเภอว่าไป เราไปใจอำเภอ ไปลาออกจากการเป็นนายนั่งกูไม่ปลำไม่เปลดอย่า พออัดเจ็ดเปือนรับไปอาบข้าวเร็ว ยำใจรื่นต่อเลย รับไปอาบข้าวไว้โจรนะครับก็ถูกต้องค่ะ อ่ะนากีกราด แล้วน้องกาลงไงไรเรามั่งเห็นดูแต่กับจนนี่ ก็ข้าลงมีของสมนาคุณให้เท่งตลอดจนถึงหนูนุ้ยและโถค่ะ คือถ้างานนี้ปลอดไป ไม่มีอะไรในบ้านเมืองก็ไม่มีอะไรในตำบลของเราแล้ว หนูนุ้ยเต้งตลอดจนถึงโถ ไม่ต้องอยู่บ้านหลังนี้แล้วค่ะ ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะจริงนะร่างเลยครับ กันปลำกับจูนกำร่างเลย